สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะ มาคุยกันเรื่องการแต่งกิ่งนะครับ การแต่งกิ่งทุเรียน โดยเฉพาะ ทุเรียนต้นคู่นะครับ คลิปนี้ผมจะแต่งกิ่งต้นทุเรียนต้นคู่ ต้นคู่แต่งกิ่งอย่างไรนะครับ เบื้องต้น ให้ทุกคนดูนะครับ ข้างหน้าผมแต่งไปแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนถ่ายไปด้วยแต่งไปด้วย ทำไม่ได้คนเดียวนะครับ ก็เลยแต่งไว้แล้ว แล้วมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ต้นคู่เราจะแต่งต่อเมื่อต้นทุเรียนนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะปลูกกี่เดือนหรือกี่ปี แต่ถ้า ต้นมัน พุ่ม ตรงนั้นชนกันนะครับ หรือว่าต้น เลย เลยหัวนะครับ เลยศีรษะไปก็แต่งกิ่งได้แล้วนะครับ อันนี้ผมแต่งไว้แล้วนะครับ หลักๆเราจะแต่งกิ่งที่มันชนกันนะครับ ออกให้หมดนะครับ นั่นนะครับ แต่งออกหมด แล้วก็จะให้ให้มันโล่งอย่าให้มันชนกันนะครับ เวลาเข้าหน้าฝนมันก็ได้ ไม่เป็นโรคเชื้อราได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะ การแต่งกิ่ง ก็แบบเดียวกับทุเรียนต้นเดียวนะครับ แต่ว่าที่แตกต่าง คือ ระหว่างต้น สองต้นนะครับ กิ่งตรงนี้นะครับ เราจะตัด ออกเป็นทางตรงยาวมาเลยนะครับ กิ่งที่มันชนกัน แล้วก็ลักษณะแต่งทั่วไปนะครับ เราจะเลือกไว้แต่กิ่งที่มันสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ กิ่งสมบูรณ์ กิ่งเล็กๆที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ตัดออกนะครับ แล้วก็ให้มันไปซ้ายไปขวาทุกคนดูนะครับ แล้วก็ตรงกิ่ง ข้างๆ ตรงแถวข้างกิ่งนี้ครับ แต่งออกนะครับ แต่งออกไปประมาณสักหกสิบเซนนะครับ ให้ทรงพุ่มมันโล่งนะครับ เพื่อนๆ ให้ทรงพุ่มในต้นมันโล่ง เวลาฝนตกมา มันก็จะ เกิดเชื้อราได้ ยากนะครับ ถ้าใบมันหนาแน่นเกินไป เวลามีฝน แล้วก็มันจะเกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับ เพราะว่าทรงพุ่มไม่โล่งนี่นะครับ กิ่งเล็กๆพวกนี้นะครับ พวกนี้คือกิ่ง ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ตัดออกนะครับ ไว้แต่กิ่งใหญ่ๆนะครับ แล้วก็อย่าไว้ซ้อนกันนะฮะ อย่าไว้ซ้อนกัน นี่นะครับ ตรงนี้ก็พยายามตัดออกนะครับ ที่มีใบมีกิ่งเล็กๆตรงนี้ตัดออกให้หมดนะครับ เหลือแต่ปลายๆนะครับ ตรงกิ่งใหญ่นี้เราก็ไว้ได้นะครับ ไว้ได้ นี่นะครับ แต่งกิ่งก็ไม่ยากนะครับ พยายาม อย่าให้กิ่งบนกับกิ่งล่างซ้อนกันนะครับ ดูให้ดีนะครับ ให้มันไปคนละทางกันนะ นี่นะครับ อย่าให้ทรงพุ่มมันชนกันนะครับ เวลาแต่งกิ่ง คู่นี้ก็มีต้นเล็กกับต้นใหญ่ก็แต่งได้นะครับ นู่นนะครับ คู่นู้นก็ แต่งไปแล้ว ผมจะแต่งตอนที่มีแสงแดด ออกเยอะๆนะครับตัดตอนเช้าๆ เวลาแสงแดดออกเยอะ มันจะได้ช่วย ช่วยให้กิ่งที่เราตัดนะครับแห้งยางมันเร็วนะครับมันก็ได้เป็นเชื้อราได้ได้ยากนะครับ ผมจะไม่ได้ทายาป้องกันเชื้อราอะไรเลยนะครับตัดเฉยๆแต่กรรไกรที่ตัดก็พยายามทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ คลิปก็ไม่ได้ถ่ายมา ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับพอดีโทรศัพท์ผมเสียก็ส่งไปซ่อมเพิ่งจะได้นะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยช่วงนี้ ปกติก็ลงคลิปทุกวัน แต่โทรศัพท์เสียไปนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป อันนี้ต้นโตนะครับ คือหลักการง่ายๆครับเราตรง ด้านนี้ด้านหนึ่งเลยนะครับอย่าให้พุ่มมันชนกัน นะครับ แต่ถ้าทุเรียนต้นเดียวก็ไม่ต้องแต่งแบบนี้นะครับ ก็แค่แต่งที่ ตัดเฉพาะกิ่งที่มันซ้อนกันออกนะครับ แล้วก็เลือกไว้กิ่งที่มันสมบูรณ์นะครับ กิ่งเล็กๆแบบนี้ตัดทิ้งไปเลยนะเห็นไหมครับว่าจะกิ่งใหญ่ๆนี่นะครับ อันนี้ซ้อนทับกันนะครับก็เลยตัดออกตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ เหลาใบออกด้วยนะครับเหลาใบออกไปมั่งนะ นี่นะครับ มันจะเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะครับก็เลยแต่งกิ่งออกไปมั่งนะ เวลาเข้าหน้าฝน เดี๋ยวมันจะเป็นโรคราได้ง่ายนะครับถ้าเราไม่แต่งกิ่ง ของผม ประมาณสามร้อยต้นนะครับสามร้อยกับสิบต้น เป็นทุเรียนต้นคู่ปลูกที่อำเภอเกนทานะครับ ส่วนที่ถ่ายเป็นส่วนของตัวเองนะครับ ในช่องก็ถ่ายไว้ให้ เยอะแล้วนะครับคลิปเข้าไปดูได้นะฮะ วันนี้ผม เพิ่งแต่งกิ่งเสร็จโทรศัพท์ที่ซ่อมก็เพิ่งจะได้นะครับก็เลยถ่ายให้ดู กันนะครับ ต้องอยู่ลักษณะนี้นะครับ ต้นคู่โตเร็วมากๆนะครับโตเร็วกว่าต้นเดียวเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะแย่งกันโตนะ ใครที่เพิ่ง เข้ามารับชมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะ นี่นะครับ ให้เราเลือกไว้แต่กิ่งที่สมบูรณ์นะครับกิ่งที่ใหญ่ๆ ของใครเป็นต้นเดียวก็ ไว้แบบนี้นะครับ กิ่งเล็กๆที่ไม่สมบูรณ์นะครับตัดออกไปเลย แล้วก็พยายาม อย่าให้กิ่งมันซ้อนกันนะครับแต่งง่ายๆ แล้วก็เหลาตรงนี้ออกไปด้วยนะครับตัดออกไปด้วย <coughs> ใครที่ อยากจะถามอะไรก็ คอมเมนต์มานะครับช่วงนี้ก็ อากาศแรงจัดนะครับภาคใต้ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะครับหลายเดือนแล้วด้วยนะครับประมาณ สามเดือนตกมาครั้งเดียวนะครับที่ผมจำได้ ตอนนี้ก็เพี้ยไฟ กินมากๆเลยนะครับ เพี้ยไฟบุกมาก ใครที่ แก้ไขเพี้ยไฟไม่ได้ก็เข้าไปดูคลิปในช่องได้นะครับ ถ่ายเรื่องเพี้ยไฟไว้ก็เยอะ ผมก็เพิ่ง ฉีดยาเสร็จเมื่อวานนะครับยาเพี้ยไฟ ยาเพี้ยไฟก็ผมใช้ กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สองกลุ่มที่หกนะครับสี่กลุ่ม ฉีดสลับกันนะครับ เหมือนกับวันนี้ฉีดกลุ่มหนึ่งอาทิตย์หน้าก็ฉีดกลุ่มสองนะครับอาทิตย์ต่อไปให้ฉีดกลุ่มสามอาทิตย์ต่อไปก็ฉีดกลุ่มหกแบบนั้นนะ สำหรับเพี้ยไฟ เราอย่าใช้ยาตัวเดิมซ้ำนะครับถ้าใช้ซ้ำ เพี้ยไฟดื้อยานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับขอบคุณมากครับ